เนี่ย Trattkantarell น่ะเดี๋ยวจะให้ดูชมอีกว่าดอกอันนี้มันออกมาจากช่องฟิตนะคะ อันนี้ออกมาจากช่องฟิตที่เขาเก็บกันนะคะ ป้าศรีก็ได้มาคือกันไปเก็บอยู่สวีเดนปีที่แล้วนะคะ นี่ เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูเด้อพี่น้องเด้อว่าเป็นอย่างไรเนาะอันนี้เขาจะเอามาต้มเดี๋ยวจะเขาสิซุปเนาะเนี่ยค่ะ ต้มลงไปเลยใส่ลงไปเลยนะ ใส่เห็ด ค่ะ ใส่เห็ดแล้วจ้า อันนี้ก็ถั่วด้วยจ้าถั่วนะคะ ถั่วฝรั่งน่ะเล็กๆน่ะที่เขาแช่แข็งไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ เอามาใส่เลยจ้ะ ต้มใส่น้ำกันคือกันกับ บ้านเฮานี่แหละจ้ะนี่แหละ เฮาบ่มีเห็ดซุปแบบอื่นเนาะ เฮาก็ต้องซุปเห็ดนี่แหละ แซ่บคือกันจ้ะพี่น้องจ้ะ เคยซุปค่ะ ปีที่แล้วไปได้มาเยอะเต็มช่องฟิตแบ่งให้เพื่อนๆกินน้ำนี่ค่ะ นะคะ แล้วก็จะได้มาดูกันเด้อพี่น้องเด้อว่ามันเป็นจังไดเนาะต้มไปซะก่อนจ้ะ เราจะมาตำนะคะ ตำเห็ดใส่ถั่วจ้า ตำเห็ดใส่ถั่ว ครกก็ครกหิน เพราะว่าถั่วกับเห็ดนี่ เขาต้มเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะต้มแล้วค่ะ ต้มแล้ว เอามาจำเหยาะเหยาะเหยาะไม่ต้องละเอียดเด้อ ตำพอมันเหยาะเยะเหยาะเยะนี่ค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากแรงดอก ใส่ลงไป ได้ครกหนึ่งพอดีเลยพี่น้องจ้า ครกหนึ่ง นะคะ เนี่ย ครกหนึ่งแต่ก็ล้นครกแล้วเลย เนี่ยพี่น้อง นะ แล้วก็ปรุงกับซุปเห็ดนะคะ เครื่องซุปเห็ดธรรมดานะคะ เดี๋ยวจะ แป๊บนึง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะพี่น้องค่ะ ซุปเห็ดนี่ เสร็จเรียบร้อย มาดูเครื่อง
เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเด้อจ้า มาเบิ่งว่ามันแซ่บขนาดไหนเด้อพี่น้อง มันจะแบบแซ่บไปอีกแบบอะนะคะ แล้วก็ฝากติดตามรับชมคลิปต่อไปด้วยเด้อจ้า สิมีหลายๆอย่างมาฝากกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีค่ะ